ช่องทางและคอมไทยไทย
คิดเป็น 68% คลัสเตอร์ต่อมาในเขตบางพลัด
วันนี้มีช่วงปิดเทอม
เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างสีลมซอย 9 ตรวจไปเนี่ย
นะคะ กำลังดูข่าวอยู่นะคะเดี๋ยวหันกล้องให้ดูนะคะเดี๋ยว
257 รายพบติดเชื้อ
120 รายค่ะ
คิดเป็น 4.9% รายที่
รีบไปอาบน้ำเลยนะคะเพื่อน
3 บางขุนเทียน
เป็นบริษัท
บริษัทผลิตหมวกกันน็อก
พบผู้ติดเชื้อ 165 รายค่ะ
ตรวจไปทั้งหมด
เดี๋ยวให้ดูตรงข่าวให้ดูนะคะ
600 พบ ที่ และไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อ
วันนี้จะพาเตรียมตัวอาบน้ำตอนเช้านะคะ
และ
อันนี้เป็นของเป็นข้าวโพดนะคะ
บังเอิญว่าจะต้องไปผ่าตัดเมื่อจะผ่าตัดก็ต้องตรวจโควิดก่อนน้องไว้
หมาน้อย
ก็เลยมีการตรวจโควิดแล้วปรากฏ
Three,
ผม
ว่า
two,
เนอร์ไอ้ไข่
ติดเชื้อ
one.
ดาว
เนี่ย คือถ้าไม่บังเอิญต้องผ่าตัดก็จะไม่รู้ และมันจะอยู่ในโรงงาน
นี่ กำลังดูข่าวช่องสามอยู่นะคะเพื่อน
ในบริษัท แล้วมันจะขยายวง รวมถึงคนงานก็จะไปที่โน่นที่นี่เราเห็นภาพอย่างนี้อันนี้ข้อมูลของสบคเนี่ยน้องไบร์ทเพราะฉะนั้น จุดที่ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับก็คือประเด็นว่าเมื่อคนติดเชื้อเพิ่ม ในขณะที่การหายป่วยน้อยลงอย่างที่เรานำเสนอข้อมูลกับท่านผู้ชมมาเป็นระยะ ปัญหาที่ต้องว่ากันต่อก็คือเรื่องเตียง เมื่อวานนี้มีข้อมูลนะครับท่านผู้ชมครับที่น่าสนใจสบค ก็มีมาตรการที่เตรียมจะออกมาเรื่องเกี่ยวกับการพยายามที่จะปรับพื้นที่บางพื้นที่ เป็น ICU สนามขึ้นมา รวมถึงกรมการแพทย์เมื่อวานนี้ กำมาพิจารณาเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องเตียงเต็มเนี่ยนะทำให้รับเข้ามาในระบบการดูแลไม่ได้
ที่ชอบดูข่าวช่องสามมากเลยค่ะเพื่อน
ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะ กลุ่มผู้ป่วยสีเขียวที่ต้องรักษาตัว 14 วัน อาจจะ กำลังพิจารณาอยู่ อาจจะให้อยู่แค่ 10 วันแล้วกลับไปดูแลตัวเองต่อที่บ้านอีก 10 วันให้4 วัน
อืม
คือลดเวลา คุณหมอสมศักดิ์อัครศิลป์บอกว่าถ้าทำแบบนี้
แม่ แม่
มันจะได้เตียงเพิ่มมา
แม่อยู่ห้องน้ำอ่ะ
40% แทนที่จะเป็น 14 อยู่
ก็ปวดขี้
10 กลับไป 4 ไปดูแลตัวเอง 4 แต่สบคคุณหมอพิสมัยเมื่อวานนี้บอกว่าเรื่องนี้ละเอียดอ่อนเพราะอะไร เพราะ 4 วันที่ให้กลับไป 1 บ้านเป็นยังไง 2 ดูแลตัวเองได้จริงไหม อยู่รวมกันมากขนาดไหน
พี่ไปค่ะ
เดี๋ยวจะกักหรือเปล่าเดี๋ยวจะออกมาไหมนี่ยกเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะครับทุกผู้ชมครับเพราะสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ย มันวิกฤต
เฉินวิกฤตหรือฉุกเฉินเร่งด่วนเท่านั้น
เพื่อนทำ
ย้ำอีกสักทีหนึ่ง
ห้อง ICU ของโรงพยาบาลเต็มทั้งหมดนะคะ
อะไรบ้างตอนปิดเทอมบ้างไม่เอ่ยแต่ เรื่องเคลียร์การบ้านเสร็จหมดแล้วนะคะ เพราะว่า
7:21 นาที ผมจะปิดท้ายด้วยเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมฮะ
เหลือแค่ทบทวนเนาะอ่านหนังสืออะไรเงี้ยอยู่ม.6
ขออนุญาต
แล้วนะคะเพื่อนเนาะ
มันเป็นเหตุการณ์ซึ่ง
แล้วก็รุ่นพี่กาจะทาราเข้าไปดูกันทุกคนเลยนะ
กรณีของกลุ่มเส้นด้าย เขาเข้าไปช่วยเหลือ
อย่าลืมไปดูช่อง 3
แต่ปรากฏว่า ไม่ทันนะฮะ
ด้วยนะคะช่อง 33นะคะ
คุณสุทินอายุ 43 ปีพักอาศัยอยู่กับภรรยาชื่อบุญทวี ในห้องเช่าแห่งหนึ่งในชุมชนบ้านครัวเหนือเขตราชเทวี ร้องเรียนว่าภรรยาตรวจเชื้อโควิดเมื่อ 16 มิถุนายนรู้ผลว่าติดโควิดเมื่อในวันเดียวกันก็คือวันที่
เดี๋ยวถ่ายไม่ได้ดูไม่ได้ถ่ายเหมือนกันเลย ของเงิน
20 ทั้งสามีภรรยาวันที่ 20 รู้ว่าทั้งคู่ติดเชื้อโควิด
ยังไม่เห็นไม่ชัดไม่ใช่เลยเพื่อนยังไม่เห็นไม่ชัดเนาะถึงมองก้อนหน่อยถึง
คุณสุทินสามีพยายามจะติดต่อหาตัวชายหนุ่มประกบแฝด และหนึ่งหน่วยแพทย์
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ตั้งแต่ 18 มิถุนา ก็แปลว่าคือยังไงฮะรู้ตั้งแต่รู้ว่าภรรยาติดโควิด
ยังไงเนี่ยฮะ ขี้อ้อนเมื่อการงอนเหรอฮะ
ก็เลยพยายามที่จะโทรหาเตียงอะค่ะ
แต่คุณสุทินเนี่ยบอกว่า
จะโปรดใครเนี่ย
ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ว่าให้รอ
หืม
เพราะว่าทุกที่เนี่ยเตียงเต็มยังไม่ว่าง
นี่ก่อนเดินเข้ามาดูกันทุกคนเลยนะคะ
จนกระทั่งอาการของภรรยาเนี่ยค่อยๆแย่ลง และมาถึง ช่วงนั้นชุมชนก็พยายามช่วยเหลือประสานไปยังอาสาสมัครภาคประชาชน ก็คือประสานไปที่กลุ่มเส้นด้ายนี่แหละค่ะ
ถ่ายวันนี้ไม่มีช่วงปิดเทอมกันนะคะ
ช่วยประสานหาเตียงทางเพราะว่า ภรรยาคุณสุทินเนี่ยดูท่าทางอาการจะไม่ค่อยดีแล้ว
สู้ๆยุคโควิดนะคะเพื่อน
คุณสุทินเล่าต่อนะคะว่าพอถึง 24 มิถุนานี่คือครบ 7 วันแล้วนะคะ
อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ใส่โคเจลแอลกอฮอล์ พกพาติดตัวไว้ทุกวันด้วยนะคะ
รู้ผลว่าติดโควิด 26 รู้ผลว่าติดเมื่อวันที่ 18 ค่ะถูกไหมพอสามีรู้ตัวเองติด 20 ค่ะ
ถุงเงินบอกถุงเงินฝากบอกค่ะ ถุงเงินฝากบอกเนาะ
พอรู้ผลภรรยาติดต่อละ
ก็รอรถพยาบาลมารับจนครบ
หมาตัวน้อยอยากบอกทุกคนให้กับทุกคนเลย
7 วัน แต่สุดท้ายเนี่ยยังไม่ทันได้ไปโรงพยาบาล
ใช่ไหมถุง
7 วันคือเมื่อวานนี้ 24 มิถุนา
ภรรยาเสียชีวิต ใช่ค่ะ คืออาการทรุดเพียง
ฮัลโหลเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับช่องคาสินคอมค่ะ วันนี้ ถ่าย วันนี้มีช่วงปิดเทอมช่วงหน้าร้อนทำอะไรกันบ้างทำช่วยแก้หน้าร้อนบ้างของพี่ออมนะคะ ทีนี้พี่ออมไม่กินไอศครีมมากเท่าไหร่แต่ชอบกิน เปรี้ยวแก้หน้าร้อนนะคะนี่มีที่ไบร์ทด้วยนะคะแล้วก็ นี่หน่อยอย่าลืมเข้าดูด้วยนะนี่ เป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะนมเปรี้ยวจากดีไลท์ค่ะเพื่อน เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยเพื่อนนี่ แดดวันนี้แดดแรงมากวันนี้ เดี๋ยวถ่ายกล้องหลังให้ดูนะคะ กล้องมือไปหน่อยนึง นี่แดดแรงมากเลยค่ะเพื่อนแดดแรงมาก ให้ดูแม่น้ำตรงนี้นะเอ้ย แม่น้ำถูกแล้ว แดดแรงมากเลยค่ะคุณดูแดดจ้ามาก อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ่ายวันนี้มีช่วงปิดเทอมแล้วก็ มาถามมาคอมเมนต์ถามพี่อ้อมได้ทุกเมื่อเลยนะคะเพราะว่า ความรู้เรื่องการเรียนยังไม่เก่งมากเท่าไหร่นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ ลูกพี่ประกอบจันทารามอย่าลืมมานี่นะคะ ทำคลิปเซอร์ไพรส์ลูกพี่อีกคนหนึ่งกันเนาะ ทำคลิปตอบแทนกันเนาะ ตอนนี้นั่งอยู่บ้านเพื่อนนะแต่ว่า เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ ช่วงนี้เดี๋ยวพี่จะ จดเลคเชอร์ เดี๋ยวให้ดูเลคเชอร์ให้ดูด้วยนะคะไอ้ planner นะ planner แบบ อยากแนะนำให้ลูกพี่หัดหามาหันจด planner เห็นที่ตอนในการทำงานหรือ เราสามารถจำได้เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ ถ้า เราทำงานไปอย่างเงี้ยเราจะจำอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเหมือนพี่อ้อมนะคะแบบอย่าลืมทำ ตามไปด้วยนะคะ อุ้ยแสงมืด แล้วก็พี่โหน่หนูจะทำให้พี่เสมอเลยนะเพราะว่า รักพี่เหมือนเดิม เพื่อนๆก็จะทำอย่าลืม ทำอะไรให้พี่โหน่ด้วยนะเพราะว่าจะใกล้ถึงวันเกิดพี่โหน่แล้ว เพราะว่าพี่อ้อมเป็นห่วงพี่โหน่มากที่สุดในโลกเลย อย่าได้ดู แทนไอ้หุ่นซึ่งทำงานของพี่อ้อมบ้างนะคะอยากให้ หายดูกล้องหลังกันเลยดีกว่าค่ะ วันเดินทางท้ายแบบนี้ ให้ดูกันนะคะ ให้ดู planner การทำงาน ของพี่อ้อมนะคะนี่ กดดูเรื่อยๆเลย ธีมเซเลอร์มูนแล้วก็มีธีมนางเงือกนะคะ ขบวนการเซนไต ราชยุตะญี่ปุ่นด้วยนะคะถ้าเราไม่เห็นเพื่อน นี่เอาใช้ใหม่เนี่ยเล่มเก่า <laughs> ที่เราจะไปทำงานที่แม่ไม้แล้วสถานการณ์โควิดไปไม่ได้นะคะ น่ารักไหมเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นออกแบบชุดพนักงานแม่ไม้นะคะเพื่อน ป้าต้อนอย่าลืมเข้ามาดูนะคะป้าต้อนคิดถึงป้ามากเลยนะคะแล้วก็ คุณอุ้ยพี่อุ้ยพี่เอ๋ยด้วยนะคะแล้วก็ป้าสาวด้วยนะป้ากบอย่าลืมเข้ามาดูของหนูด้วยนะ มีทีมงาน6 คนนี่ ให้ดูเลย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่เหมือนเดิมเลยนะคะ คลิปนี้พอมีประโยชน์งานมาคอมเมนต์ ลงใจมา คลิปหน้าต่อไปนะคะทำให้คลิปดูตลอดเลยนะคะ เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ ทางคอมค่ะ ช่วง ตอนใกล้บ่ายโมงนะคะพอดีพ่อนาง เคลียร์งาน YouTube อยู่นะ ถ่าย วันนี้มี ตอนนี้มี EP ฝ่ายเนาะเพราะว่าถ่ายให้คนดูเรื่อยๆนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ห้องกระโดดได้ ขอลานานๆด้วยนะคะ แต่คลิปนี้จะมีสนุกมากแค่ไหนแต่ว่า ขอให้คนมาดูกันเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ สภาพ <laughs> ปล่อยผมมา คือนอนได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะนอนกับพี่โนเนาะ โนเพิ่งไปทำงานมัน กี่โมงตั้งแต่เช้า8 โมงกว่าๆมั้งแต่นี้มันบ่ายโมงแล้วเนาะ ที่เพิ่งเราทานข้าวไปคือ เกี๊ยวหมูสับทอดนะคะแล้วก็แบบ มีนั่งคดีทำไว้อยู่แต่ รับประทานหมดแล้วล่ะค่ะพอดีกินข้าวให้เก่งนะคะเพื่อนๆ ดู เดี๋ยวให้ดูตรง ห้องทำงานพี่อ้อยนะคะเพื่อนๆเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังดูเช็คงานที่ห้องเขียนหัวข้อ งาน YouTube กันนะคะนี่ค่ะ จะลงคลิปนี้นะคะเพื่อนในอันนี้นะท่องทีนะคืนนี้นะ เขียนหัวข้อไปแล้วนะจะกักตัวอยู่บ้านนะคะสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะ อย่าลืม ใส่แมสแล้วก็เข้าเจลแอลกอฮอล์ ไปที่ไหนก็อย่าลืมล้างมือทุกครั้งด้วยนะคะ เป็นห่วงทุกคนเลย กุดไลท์ โอยโนอมตา โอไฮโอ ค่ะนอนจังเดี๋ยวขอพูดสายเปิดให้ดูนะคะ โอตา โอนิฮารุเมะ เอริโก เก่งด้านภาษาญี่ปุ่น ค่ะนอนจังอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะ โอโยโฮตา อินาเท อานะ มินาซะโอเร โอเรนินาโกวะเซ ไฮคุริโนซูราคา นี่พูดสำเนียงภาษาญี่ปุ่นให้ฟังนะคนที่เรียนมานะคะถ้าจะฟังให้ดีนะคะ คนญี่ปุ่นตั้งใจฟังให้ดีคนไทยพูดนะคะ แม็กกุโนเครื่องเขียน โอโยเซโน ฮาเนนาไซ ฮาดูเซนามูน เซรามูเนโนโซเรซา ไฮโกเนโนเซโนโฮเน เอริโกโซเนยูทูบเบอร์ เมาแอนซูเนฮานี กูดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ คนนี้หมุนได้เท่านี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ คนไทยแล้วทุกคนอย่าลืม แล้วก็คนญี่ปุ่นเข้ามาดู ช่องทางคอมได้เลยนะคะ ไอโนโมเนโนโฮริมันตา เอริโกฮานุมิเซนัม ไฮเซราม ลูนา โอ อาริเนซู ซู ซูริฮานุเนะ ซากุระ ไฮเรโมซูเร ฮาซึมิ บอกแอนนาซูเรโน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะกระดิ่ง เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้ดูกันทุกคนเลยไปนะทุกคน ให้บ๊ายบายอย่าลืมคนญี่ปุ่นเข้ามากันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็ กูดไลค์ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย